หวังว่าไอ้ท่าน นายกคนใหม่คงจะ สร้างผลงานนะครับสร้างผลงาน ให้ชาวไร่ชาวนาอ้าปากเกษตรกรอ้าปากได้ก็ยังดีนะครับ ถ้าทำดีก็จะเรียกอีก ใครเป็นก็เหมือนเดิมขอให้ชาวไร่ชาวนา ราคาข้าวดีพืชผลการเกษตรดีๆพวกนายทุนอย่าไปหัวซามันพวกนายทุนอย่าไปเอาใจมัน นะครับถ้านายกคนไหนเป็นทำแบบนี้ได้โอ้โหสุดยอดเลยอยากเป็นสมัยไหนก็ได้เป็นนะครับ นี่ครับ ครับ สวัสดีสวัสดี เอฟ ซี สวัสดีครับ อ่ามาเจอกันอีกแล้วบรรยากาศสวยๆนะครับบรรยากาศสวยๆของ เอ่อเพชรบูรณ์บ้านเรานะครับอ่าเนี่ยที่ตรงนี้โอ้โหสุดยอดเลยนะครับเนี่ย นี่มีภูเขาวิวล้อมรอบเลยภูเขา นะครับนี่นี่นี่ นี่นี่ก็เหมือนเดิมเป็นชาวไร่ชาวนาเหมือนเดิมนะครับอ่าที่ไร่ที่นาเกษตรกรชาวไร่ชาวนาเหมือนเดิมนะครับ นี่อันนี้ก็รอบสองรอบสองนะครับนี่อันนี้นาอันนี้ หอมมะลินะครับ ปลูกหอมมะลิไปกินนะครับเนี่ย ไปกินเองนะครับนี่นี่อันนี้รอบสองรอบแรกก็ขายไปแล้วขาดทุนไปแล้วนะครับขาดทุนไปแล้วอันนี้รอบสองก็หอมมะลิหวานหอมมะลิไปกินนะครับ ส่วนเจ้านี้นะครับเจ้านี้นี่นี่เจ้านี้เจ้านี้ไหวตัวทันนะครับเนี่ยไม่ได้ทำนานะครับไม่ได้ทำนาไม่ทำนาแต่เป็นทำอ้อยนะครับทำอ้อยนะครับนี่นี่มาดูต้นอ้อยนะครับนี่ อ้อยอันนี้น่าจะอยู่นาอ่าแปลงนาแปลงนี้ของ เอ่อของเจ้านี้ก็อยู่ประมาณแปดสิบกว่าไร่นะครับเขาทำอ้อยหมดนะครับ อยู่หรือเปล่าไม่รู้แปดสิบกว่าไร่อยู่หรือเปล่าก็น่าจะเกือบร้อยนะครับเกือบร้อยไร่นะครับนี่ เมื่อก่อนเขาทำนาสองรอบนะครับเจ้านี้นะครับแต่ปีนี้ ทำอ้อยหมดเลยอ้อยโครงการแบบอะไรนะ โควต้านะครับอ้อยโควต้าที่เขาลงทุนให้หมดนะครับปีแรกนะครับ ลงทุนให้หมดนะครับนี่นี่แบบโอ้งามงามครับอ้อยแถวเพชรบูรณ์นี่งาม ลำหนึ่งใหญ่เลยนะครับลำใหญ่มาดูมาดู นี่ท่วมหัวเลยนะครับท่วมหัวเลย นี่นี่นี่ท่วมหัวเลยนี่ไหวตัวทันนะครับเจ้านี้ไหวตัวทันนะครับ ทำอ้อยนะครับทำอ้อยคือไม่ลำบากนะครับ ไม่ลำบากแล้วคือเวลาตัดเวลาเกี่ยวนะครับนี่จะมีรถตัดรถเกี่ยวนะครับนี่นี่โอ้ นี่ครับโอ้อ้อย อันนี้ปีแรกนะครับเนี่ยปีแรกปีแรกนะครับเนี่ยอ้อยปีแรก อ้อยอ้อยปีแรกนะครับเนี่ยโอ้โหอย่างงามเลยนะครับเนี่ยเมื่อก่อนเป็นที่นานะครับ ที่ที่ที่นานะครับข้าวข้าวดีจังนะครับแต่ ไม่รู้แกคิด ยังไงนะครับคิดถูกจังเลยไทยทำอ้อยนะครับเจ้าเนี่ยนี่ครับดูเขา ตอนนี้ก็ราคาข้าวได้นายกใหม่แล้วไม่รู้ราคาข้าวก็ยังเหมือนเดิมนะครับ <laughs> ห้าสิบห้าเอ็ดอยู่นะครับห้าสิบห้าเอ็ดห้าสองอยู่นะครับอย่างสวยห้าสิบสองนะครับ อย่างสวยห้าสิบสองนะครับข้าวนะครับ เจ้าไร่เจ้าดาวบ่นกันทุกเจ้าเลยนะครับ เอ่ออีก อีกไม่นานแล้วก็ เอ่อตั้งนายกเสร็จอะไรเสร็จก็คงจะดีขึ้นนะครับหวังว่าคงจะดีขึ้นนะครับ นี่บรรยากาศเพชรบูรณ์นะครับโอ้โห บรรยากาศสวยงามมากนะครับใครที่ อยู่กรุงเทพหรืออยู่ เอ่ออยากมาอยู่หรืออยู่จังหวัดอื่นอยากมาอยู่ เพชรบูรณ์ก็ที่ดินประกาศขายเยอะเลยนะครับปีนี้ครับมีที่ไร่ที่นาประกาศขายกันเยอะเลยนะครับถ้าใครสนใจก็ทักมานะครับอยากได้ที่แบบไหนนะครับ ที่แบบไหนที่ปลูก สวนปลูกยางปลูกอะไรมีหมดนะครับตอนนี้ภาคใต้นะครับก็มาซื้อที่แถวเพชรบูรณ์เยอะนะครับ ซื้อแถวที่เพชรบูรณ์เยอะปลูกยางพาราปลูกปาล์มกันเต็มเลยนะไอ้ คนใต้คนใต้นะครับ <laughs> นะครับก็ที่ตรงนี้ที่เพชรบูรณ์ก็ถูกนะครับ นี่ปีนี้ ปรากฏว่ามีแต่คนประกาศขายที่นานะครับขายที่นานะครับบางทีก็ เท่าแก่เขาก็ยึดเอาไปนะครับ <laughs> ยึดเอาไปนะครับ หักลบกบหนี้ ไปกู้หนี้ยืมสินเขามาทำไร่ทำนานะครับตอนนี้ก็ที่ไร่ที่นาก็จะเป็นของเท่าแก่เกือบจะหมดนะ นะครับ ก็ดีหน่อยที่ใครเข้ากู้ธกสได้นะครับ กู้ธกสได้ก็ธกสก็ก็ ไม่ ไม่ไม่เร่งรัดเท่าไหร่นะครับก็มีส่งดอกตัดดอกนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับแต่ใครที่ กู้หนี้กับเท่าแก่มาเอาปุ๋ยเอายามานะครับเอาพันธุ์ข้าวมาก่อนนะครับ มาพันธุ์ข้าวมาก่อนแล้วก็ แล้วก็ ขายข้าวแล้วก็จะให้นะครับแต่ ส่วนมากจะโดนโดนแบ่งที่นาให้เท่าแก่นะครับ ปีนี้นะครับ ประกาศขายที่ขายขายที่ขายนากันหมดนะครับเยอะนะครับเยอะนะครับเพชรบูรณ์ใครสนใจก็ ทักแอดได้เลยนะครับแอดจะส่งแล้วให้เบอร์โทร ของเจ้าของที่ติดต่อกันเองนะครับ แอดจะเป็นสะพานให้นะครับสะพานให้ใครอยากมาอยู่เพชรบูรณ์ก็ ก็ติดต่อแอดได้นะครับติดต่อแอดได้นะครับค่าในนงในหน้าแอดก็ไม่เอานะครับ ขอค่ากาแฟกาแฟจากแก้วสองแก้วก็พอนะครับ นี่อันนี้ข้าวอันนี้เกรดเก้านะครับนี่นี่อันนี้ตัดตัดใบแล้วครับตัดตัดตัดยอดแล้ว ตัดหญ้าอ่าตัดเอ่อตัดใบข้าวแล้วนะครับนี่ก็ขึ้นมาประมาณนี้นี่นี่นี่ครับ ก็ถือว่าดีดีนะครับดี นี่นะครับแต่ราคาไม่ให้นะครับดีขนาดไหนก็ ก็ราคาไม่ได้ตอนนี้ก็ ชาวไร่ชาวนาเขาก็เขาเขาก็อ่อนกำลังหมดแล้วนะครับ คิดว่าจะทำรอบสองเขาก็บางเจ้าก็ไม่ทำนะครับเกี่ยวเสร็จแล้วก็ทำรอบสองก็บางเจ้าก็ไม่ทำนะครับ เนี่ยสบายในคนที่ไอ้เจ้านี้ครับปลูก ปลูกอ้อยทันนะครับปลูกอ้อยทัน หวังว่ารัฐบาลชุดใหม่นี้หวังว่าคงจะ คงจะราคาพืชผลการเกษตรของชาวบ้านชาวไร่ชาวนาคงจะดีขึ้นนะครับ นี่ครับหวังว่าจะเป็นแบบนั้นนะครับ แต่ไม่รู้จะ <laughs> นั้นหรือเปล่านะครับเพราะอีกสี่เดือนก็ยุบสภาแล้วนะครับ ก็ หวังว่าไอ้ท่าน นายกคนใหม่คงจะ สร้างผลงานนะครับสร้างผลงาน ให้ชาวไร่ชาวนาอ้าปากเกษตรกรอ้าปากได้ก็ยังดีนะครับ ถ้าทำดีก็จะเรียกอีก ใครเป็นก็เหมือนเดิมขอให้ชาวไร่ชาวนา ราคาข้าวดีพืชผลการเกษตรดีๆพวกนายทุนอย่าไปหัวซามันพวกนายทุนอย่าไปเอาใจมัน นะครับถ้านายกคนไหนเป็นทำแบบนี้ได้โอ้โหสุดยอดเลยอยากเป็นสมัยไหนก็ได้เป็นนะครับ นี่ครับ ครับ